สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวอาหารคนเดินทางอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เข้าเซเว่นไปนะครับ ก็เจอเมนูที่น่าสนใจก็คือเมนูรามยอนสไปซี่โซชิจิชิคเก้นนะฮะตรา Happy Chef นะครับ ก็คือสไปซี่ไก่นั่นเองนะครับ เป็นเมนูสไตล์เกาหลีนะครับ น้ำหนักสุทธิอยู่ที่ 210 กรัม ราคาอยู่ที่ 49 บาทนะครับ โคชูจังเป็นภาษาเกาหลีนะครับ แปลว่าพริกนะฮะนำเข้ามาจากประเทศเกาหลีนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับ ว่ารสชาติเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวขอดูหน้าตาข้างในก่อนนะครับ เขาก็มีทั้งไก่มีทั้งไส้กรอกนะฮะ หน้าตาก็คล้ายๆสปาเกตตี้นะครับ ส่วนเส้นของเขาก็เป็นเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะฮะ หรือว่ามาม่านั่นเองนะครับ มีทั้งไส้กรอก มีทั้งเนื้อไก่นะฮะ เราชิมเส้นเขาดูก่อนนะฮะ เส้นมาม่าของเกาหลีนะฮะ ก็อร่อยดีครับ ก็มีความเผ็ดมีความซ่านะฮะสำหรับมาม่าของเกาหลีนะครับ อร่อยดีฮะ ผมว่าเอาจริงความเผ็ดก็รับได้นะฮะ เพราะว่าไม่เผ็ดจนเกินไปนะครับ ใครที่ไม่กินเผ็ดหรือว่าทานเผ็ดไม่เก่งก็สามารถกินได้ครับ อันนี้เนื้อไก่นะครับ โอเคครับ ก็สำหรับเมนูนี้นะฮะ เมนูรายองสไปซี่โซจิชิคเก้นตราแฮปปี้เชฟนะครับ ก็เป็นเมนูสไตล์แบบมาม่าเกาหลีนะครับ ราคา 49 บาทนะครับ ก็สามารถซื้อทานได้ที่เซเว่นนะครับ ก็ขอปิดคลิปแค่นี้นะครับ คลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ และพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย สวัสดีครับ